ครับท่านผู้ชมมื้อนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วครับส่องสายฟ้าพารวยเนาะครับผมมื้อนี้ก็ อยู่ที่วัดปู่กู่แก้วเนาะครับปู่บ่อยู่เนาะครับผมก็เลยว่าสิลงเลข ความฝันเดือนสกาวให้เนาะครับเน้นให้แล้วเนาะครับงวดนี้มีตัวไหนบ้าง เดี๋ยวค่อยดูกันเนาะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สายฟ้าพารวยอีกสองทางหนึ่งเนาะครับผม
ครับผม
ฝัน
บรรยากาศเมื่อกี้ครับผมเนาะ
ได้กำลูกแก้ว
ติดตาม
แต่ว่ากำลูกแก้วนั่น
ก็ว่า
กำลูกแก้วมันเป็นลักษณะนี้
อีกบ่อยครับผมกับแม่
นาคนี่
เจ๊ครับผม
นี่นาคอยู่นี่ไทยเพิ่นเนี่ย
ไหน
นี่
นี่บ่
นาคอยู่นี่ เดือนสกาวกำลูกแก้วขึ้น
ครับผมเนาะ
ฟังหันเนาะฟังหันกับลูกแก้วนึงแต่ว่าอยู่ขาด้านขุดเด้
เออ เออ
ขาด้านซ้ายแล้วก็มาขาด้านขวา
อืม
กำขึ้นมาทั้งสองข้าง กำมาแล้วมันมีบันเดียนกำที่ตรงข้างหลังอีกสองลูก
อืม
แต่ว่าไอ้ข้างหน้าเนาะสมมติว่ามีขาสี่ขา
แม่น
กำมาทั้งสองขาหน้าไปกำสองขาหลัง แล้วไปกำข้างหน้าอีก อันนึงอันข้างหน้าเพื่อนนั่นแหละตรงกลางโอ๊ะไปกำข้างหลังหาอีกอันนึง กำมาใส่สองมือเพราะว่ามันสิกำมาขนาดนี้กำ
อืม เออ
กำปุ๊บแล้วกำปุ๊บแล้วก็มากำบางที
อืมตามไขว้กันไปไขว้กันมา
ก็เลยกำมา เออออกมาเบิดแล้ว
อ๋อ
คิดว่านี่โศกมันดีดได้มีทางแล้วมันสิให้แล้ว
บ่
กลับมาปุ๊บ เขามาเฮี้ยนเห็นสายฟ้าอาบน้ำอยู่คนเด็กปูมา พระอีหยังว่าตกลงนี่คือมาเก็บไว้ดีๆค่ะว่าเขาก็ได้จับพระขึ้นมาเอ้า พระองค์เป็นนุ่นๆหรอกแต่ว่าเป็นวงกลม เอาขึ้นมาเขาก็เลยเอาพระไว้ทั้งกำลูกแก้วทั้งกำพระ
อันนี้ในความฝันเลยแมันบ่
แมนกำลูกแก้วทั้งกำพระ ไปว่างไว้ข้างที่นอนที่นอนน้ำแฟน ที่นอนน้ำผัวก็เลยบริโนอนกันหรอกไปที่นอนน้ำกัน
เออ
เลยพันในนอนเลยกำไว้ เพิ่นก็ นั่นล่ะ บานี้ มันมีอีกอยู่คุกนึงนี่บอกบ่จบคลิป
เออ
บอกบ่จบตอนนั้นตอนที่กำลูกแก้วนั่น มันจะมีอัน เอเคยเห็น
งวดใดนี่งวดใดงวดที่แล้ว
งวดนี้งวดนี้งวดนี้
งวดนี้อ๋อ
งวดนี้
เคยเห็นบ่อันที่มันเป็นอัน
ฝันงวดนี้
มันเป็นเพชรน่ะแต่ว่ามันเป็นหลายๆสีเป็นคือจังควายแต่ว่าบ่แม่นนี่มันเป็นคริสตัลเป็นเหลี่ยมๆเป็น
เออ เพชรเจ็ดสีประมาณนี้
เออประมาณนี้มันพันอยู่น้ำอีกคู่นึง
อืม
เดสกาก็เลยจับออกมันมีสองสีสามสีแหละ
อื
ขุดไปขุดไปขุดไปไปพ่อพระรูป
ม
พระเป็นแผ่นจังซี่ล่ะ
ความฝัน
เป็นเลี่ยงอยู่ข้างล่างอีกกระดานนึงเนี่ย เลี่ยงอยู่ข้างล่างไอ้ เพชรพลอยตัวนั้น เรียกอีกกระดาษกำน้ำมาเลยเด้มันยังไหลบ่พ่อกลับมาแล้วเรามาเบิ่งอีกกลับมาเอามาเห็นอยู่ขาในห้องอีกเป็นเพชรเป็นพลอยแต่เป็นคริสตัลเป็นแท่งสิแหละแท่งสิแหละแต่ว่าเป็นสันสันสันเป็นหินเป็นหินแบบที่เขานั่นไหมคือจะวานนั่นล่ะอันนั้นล่ะ
อืม อืม
เอาโอเค
ว่าสิเพชรกับว่าเพชรที่ต้องแต่ว่าว่าความฝันซะก่อนนี้มันยังขีดแล้ว
เอาฝันก่อนตี
เออ
บ่บอกหรอกใจห้อนจะเอาได้อะไรก็ดีนี่
เอา มันบ่ได้เด้มันต้องไปตามขั้นตอนมัน
เออ
เออ
ต้องฟังความฝันก่อน
สมมติมันก็สิเขียนตัวเลขออกบ่ได้เด้
เออเอา
ก็เลยมีมันก็เลยมีพระอีก เป็นคุ้มมันเพชรคุ้มทรัพย์เพิ่นนั่นล่ะ
เผื่อ FC อยากแปล
มันก็เลยมีพระอีกข้างในอีก ป้าดพระยังคือเป็นของเก่าคือเป็นโบราณคืองามแท้คุณไม่มีใครเห็นตัวนี้ว่าสั้น เออไปเลยตีรวบกันไปแล้ว
เก่าสิบ่มาอีกบ่นี่
เมื่อคืนนี้ก็เลย ฝัน ไปซื้อเนื้อร้านเก่ามาย่ำซื้อเลขแล้ว
เออ
ไปซื้อเนื้อร้านเก่าเฮาพุ่นล่ะ
อืม
เคยซื้อกินแล้วร้านนี้มันแซ่บไปกับไปออกไปออกก็เลยบอกให้ไปออกไปซื้อไปพนยางอยู่เออ ซื้อถือจังถือบ่ถือเด้อมื้อคืนนี่ พอเบิ่งหนังที่ในพวกเก็บไปฝัน ลูกไฟมันตกลงมาจากท้องฟ้าตกมาแต่ไกลคุณ แต่บอกว่าตกอยู่ทางมหาทีเดียวมันตกอยู่ไกล
อ๋อ
มันสิมาทางเฮียนเฮาแต่ว่าอันนี้ก็สิเว้าอยู่ว่าลักษณะอาจเป็นคนตายเนาะ
อืม เออ
ตกลงมาหุ่นแล้วว่ามันสิเลียนมาหาเฮาเด้อเฮาเฝ้าหนีออกจากเฮียนเฮาแม่ไปว่าจังซี่ มันสิบ่ต่ำเฮา
อ๋อ
มันมีอยู่สองคนก็เลยส่วนกัน ลงจากเฮียนเฝ้าลงจากเฮียนที่เดียวนี่ นั่นล่ะ
อ๋ออันนี้เนาะคือความฝันเนาะ
เอาโอเคแล้วบ่ บ่เข้าใจความฝันนี่เอาชัดเลย
บอกว่า ถ้าผู้
เข้าใจ
บ่เข้าใจเว้ย
เว้า ก็ฟังดีๆมันเป็นซับซ้อนมากเลยแต่ว่าความฝันนี่มันซับซ้อนอีหลี
บ่เข้าใจหรอก เอาเก็ตเลยมา
ให้ FC เพิ่นนั่น
มันฝันยาวโพด
เออฝันยาวมันเว้ยบ่
เอา
เออ
เข้าใจเว้ย
มันนั่งบนเครื่องนี้
บ่คันจับใจความดีๆก็คือได้กำลูกแก้วกับได้เพชร
นั่นละ
เอาจุดไข่แม็กมาโหลดตี
เจ็ดสีแค่นั้น
เออ
เพชรเจ็ดสีแล้วก็ได้พระ
นั่นแหละอืม แมนได้สามอย่าง
ได้ลูกแก้ว ได้พระได้เพชรได้พระเก่าอีก
แมน
เอา
ใจความง่ายๆนะครับแล้วก็แปลเป็นตัวเลขออกแล้วเป็นบ่เจ
โอเค เอาความฝันนะครับผม
แต่ว่าบ่ค่อยเปลี่ยนเด้แต่ว่าเอาจับ
16 ตุลาครับ
ความ แต่ว่าเอาความอันที่อัน เอาความที่อันเคยถือมาแล้วสารข้องที่เห็นปูกันกำปูขึ้นมานี่มันสิมีโซ่
อ๋อ
เพราะว่ามันเรียนบ่ตีแล้วมันคือกำลูกแก้วนี่ก็เป็นศูนย์งวดก้อนกำลูกแก้วไว้ก็เป็นศูนย์เพราะว่ากำงวดมาหันที่ก็เจ้าถืออะใส่กับไรแขนเป็น05ตีตัวเดียวไปเห็นอยู่ภาคกว่า05ก็เลย
อืม
มันก็ มัน
ตัวใดหมดนี่108
108ครับผม
07
108เลย
18มันจะใส่ เพราะว่าวงให้ไปแล้วตอนลงคลิปเนาะ มันต้องตามนี้ล่ะ
อื
108 18 07 09มาดูแค่ศูนย์เนี่ย
ลูกแก้วเป็นศูนย์เด้อพี่น้องพระเป็นเก้า นะครับ
ศูนย์มาบ่อยช่วงนี้ครับผมเนาะแล้วก็9ครับผมช่วงนี้09 09เป็นต้นปีเลยครับผม
ช่วงนี้
ถ้าใครจำได้ครับผมเนาะต้นปีจะมา09 09 09ช่วงนี้ครับผมเริ่มมาอีกแล้วครับผม
อันนี้พิเศษ
09ครับผมเนาะ
เนี่ยวงตัวนี้ให้ซื้อหกกับเด้อเดือนสกาวก็ซื้อหกกับอยู่ มันจะมีพิเศษอยู่เด้
อ๋อ
แต่ว่ากับวงใหม่เพิ่นแต่ว่าสิบ่โยกเลขหลายหรอกมันมีเลขอยู่ส่ำนี้ไผ ดวงดีก็
หมุนเอาเนาะครับเนาะ
แต่ว่าซื้อ10
หกประตู
08 18แต่ว่าให้ตัวใดก็ซื้อตัวนั้นล่ะ ให้ตัวใดก็ซื้อตัวนั้นล่ะมันจังสีนั่นเด้ มันจังสีตัวตรงๆนะครับคันมันออกตัว
108
คันมันสิบ่ออกกันโตจังนั่น ซึ่งศูนย์นี่ข่อยว่าเขาบ่ถือ
อืม
ข่อยว่าเขาบ่ถือแต่ว่าให้ FC วิเคราะห์วิจารณาเอา
อืม
ให้ซื้อกลับออกก็ได้แต่ว่าจริงๆแล้วนี่ให้ซื้อตรงๆไปโลด ก็คือให้ตรงๆนี่ก็คือตรงๆเลยเด้
ตรงๆนี่ก็คือ08เลยเนาะ08 07 0 07 08 09นะครับผม
07 08 09
แต่ว่าไอ้ 9070นั่น เอากลับไว้นำแต่ว่าก็ คิดว่าปูน่าจะเป็นตัวนี้ล่ะอันนี้จริงจังเลยนี่
เพราะว่า
แต่ว่าเลขติดเก่าคือกัน
มันเคยเป็น
สามตัวอาจจะออกสามตัวก็ได้ แต่ว่า
07 08 09ครับผมเนาะ
18นี่ก็ให้เรียนเพราะหยังแม่ธรณีเพิ่นเขียนให้ก็เลขสิออกเด้เนี่ยอันนี้
อืม
จักผู้ใดมาเขียนให้อยู่ใต้ดินให้เพิ่นเขียนเป็นรู้ได้ดินเลยเด้
เอาสู้ป้ายขึ้นมานี่
นี่
สู้ไปเฮ็ดคือจังอัน
เออ นั่นแหละมานี่
งามบ่ล่ะ
ปิดท้อง
ปิดพร้อมปิดพร้อม
เอาปิดท้องไว้น้ำแน่ปิดท้องปิดใส่ไว้น้ำแน่
ก็ไปหยังหรอก
ปิดตรงกลาง ปิดตรงกลางก็
นี่ครับผมเนาะ
เออ
เปิดเผย
เออ นั่น
โอ้ย
108 07 09แล้วก็118ครับผมแคปหน้าจอครับผมเด้อตามนี้ครับผมเนาะ
เอา สุดท้ายก็ผู้ใดที่บ่ได้คลิปเดือนสกาวเนาะ
เอา
นี่บ่ว่าจะเป็นวัดดอลลาร์พระหัตถ์วาสนาสายฟ้าผู้ใดมาเบิ่งงวดนี้ก็ขอให้เป็นปลดหนี้ขอให้มีโชคมีลาภถูกหวย อีกงวดหนึ่งก่อนเลขที่7 ออกพรรษาให้เพิ่นได้
เอา นี่ครับผมเนาะ
เงินมาออกพรรษานำกัน
ทำบุญเนาะ
แมนครับผม
ขอแต่ว่าปลดหนี้ให้มันเป็นเลข
มีเงินทำบุญ
บุญก็แล้วกันถือว่าเป็นเลขบุญมากคันบุญวาสนามี มันสิออกตัวเดียวดอก
อืม
มันจะออกตัวเดียวเลยนะ
108 เลย 08เลย
อืม
นี่ตัวนี้มันมาแล้วเนี่ย
ศูนย์
มันสิโยกมา07ก็ได้09ก็ได้แต่ว่าให้ FC นักไปอยู่ที่เพิ่นวงตัวใดก็เขียน ตัวนั้นล่ะ
ครับผมเนาะ
เพิ่นวงตัวใดคือเขียนตัวซื้อตัวนั้นเลย
แคปหน้าจอครับผมเนาะ
ครับ
ตัวเด่นเด้
โอเคครับผม
คลิปนี้ก็สวัสดี
เข้าใจ
อ๋อ
ครับผมเจอคลิปหน้าครับผมเนาะ
ครับสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
ครับเฮงๆรวยๆเด้อพี่